สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปล่อยง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอูของเรามีอยู่สี่กระถางนะคะ ที่เราจะปล่อยนะคะ กระถางนี้ก็ง้าวกวนอูนะคะ แต่ว่าเราไม่ปล่อยนะคะ เราไม่ปล่อยตรงนี้นะคะ เราเก็บไปนะคะ เราจะปล่อยกระถางนี้ค่ะ นี่กระถางที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะปล่อย มีอยู่สี่ใบนะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ อันนี้เราปล่อยอยู่ที่สามร้อยบาทรวมส่งนะคะ เราส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยเลยนะคะ กระถางที่สองนะคะ ง้าวกวนอู อันนี้เราปล่อยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ สองกระถางเลยนะคะ กระถางที่สามนะคะ ตัวนี้เราปล่อยอยู่ที่สองร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะ มีสองใบกำลังสวยนะคะ กระถางที่สี่ตัวนี้นะคะ เราปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ เรามีอยู่อีกกระถางหนึ่งค่ะ กระถางเดี๋ยวพาไปชมนะคะ กระถางนี้สวยใช่ไหมคะ กระถางนี้เราไม่ปล่อยค่ะ <laughs> สวยมากนะคะ อันนี้คืออีกหนึ่งกระถางนะคะ กระถางนี้คือกระถางที่เราเขาเรียกอะไรเป็นต้นจอมนะคะ เป็นต้นจอม ที่เราเคยผ่านะคะ แล้วก็เนี่ยคือต้นจอมของเขานะคะ ต้นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเราก็ปล่อยเหมือนกันนะคะ เราปล่อยอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ต้นจอมเขาเป็นจอมนานแล้วค่ะ ตอนนี้น่าจะมีหัวแล้วนะคะ ใบเขาสวยมากนะคะ ง้าวกวนอูของเรา สนใจทักแชท เฟซบุ๊ก สุภรัตน์เพชรดำได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ง้าวกวนอู